คำว่ากรรมฐาน ไม่ใช่หมายความแต่ว่า ผู้เป็นพระเป็นสงฆ์หรือว่า ฆราวาสตั้งอกตั้งใจ ปฏิบัติ ฝึกหัด รุกขมูลหรือเดินจงกรม แล้วจึงจะเรียกว่ากรรมฐานเท่านั้น แท้ที่จริงเป็นคำสาธารณะทั่วไปหมด คำว่ากรรมฐานในที่นี้ กรรมะคือการกระทำ ฐานะคือที่ตั้ง ทำแล้วทำในที่ใดตั้งในที่ใดที่นั้นเรียกว่ากรรมฐาน นี่หมายความทั่วไปหมด พวกชาวบ้านชาวเมืองเขาทำการทำงาน ทำให้แน่วแน่เต็มที่ก็เรียกว่ากรรมฐานเหมือนกัน ทำโต๊ะทำเก้าอี้ ทำอะไรต่างๆทำบ้านทำเรือน ทำงานก่อสร้างทุกสิ่งทุกประการ ที่เราตั้งใจทำจริงๆจัง นั่นเรียกว่ากรรมฐาน คือทำให้มั่น ทำที่ตั้งให้ทำให้มันมั่นในสิ่งนั้นนั่น เรียกว่ากรรมฐานเดียวกันทั้งหมด ไม่ใช่แค่พระเท่านั้นหรอกที่ว่ากรรมฐาน กรรมฐานในที่ นี้ท่านพูดเฉพาะ ที่พูดเฉพาะนั้น เรื่องการทำสมาธิภาวนา เป็นกิจกรรมสิ่งหนึ่งซึ่ง ทำให้จิตแน่วแน่เรียกว่ากรรมฐาน ทำสมาธิภาวนามีคำบริกรรม ให้มันแน่วแน่อยู่เต็มที่ ให้จิตวอกแวกส่งไปมาหน้าหลัง จนกระทั่งจิตแน่วแน่เต็มที่เป็นสมาธิภาวนา นั่นเรียกใน ท่านเรียกว่าเอกัคตารมณ์คือจิตเป็นอันหนึ่ง จึงเรียกว่าสมาธิ มันนี่เลยเฉพาะเรียกกรรมฐานในพุทธศาสนา ส่วนกรรมฐานที่ทั่วไปที่กล่าวมานั้น ทำอะไรต่างๆแน่วแน่ลงเต็มที่ ในสิ่งนั้นๆ แต่มันเป็นของภายนอก ไม่ได้อยู่เข้ามาในกาย เพราะนั้นก็เรียกกรรมฐานเหมือนกัน แต่กรรมฐานในศาสนานี่แน่วแน่ลงเต็มที่แล้วให้เข้ามาในกาย ให้อยู่ที่กายแห่งเดียว จนกระทั่งพิจารณาแน่วแน่เต็มที่กายก็ไม่อยู่ ไม่อยู่ที่จิตอันเดียว นั่นแหละเรียกกรรมฐาน กรรมฐานมีหลายอย่าง ท่านอบรมหลายพิธี เรียกว่ากรรมฐาน40 มีอนุสติ10อสุภะ10เป็นต้น ให้เห็นเฉพาะตัวของเรา ไม่ได้ไปดูในที่อื่นไม่ได้เพ่งดูในที่อื่น ให้เห็นเฉพาะตัวของเราเท่านั้น เห็นตัวของเราแล้วยัง แน่วแน่เข้าไปจนเห็นจิตของตนอีก มันจึงเรียกว่าเพ่งของภายใน ไม่ได้เพ่งภายนอก เมื่อเพ่งเข้ามาพิจารณาอยู่ในตัวของเราอย่างเดียว คือมันใกล้เข้ามา อยู่ในตัวของเราเฉพาะตัวของเราเนี่ยมันใกล้เข้ามาที่สุด คือว่าพิจารณาอสุภในตัวของเรา พิจารณาของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนเห็นเป็นของเปื่อยเน่าปฏิกูล หรือเป็นของไม่เที่ยงถาวร เราไม่พิจารณาก็เข้าใจว่าเป็นของเที่ยงถาวร ไม่พิจารณาก็ไม่เห็นเป็นของปฏิกูล ทำเสริมสวยทุกสิ่งทุกประการให้ หรูหรา ของที่ไม่ดีก็ทำให้มันดีขึ้น คือต้องการให้มันสวยนั่นเองต้องการให้มันงามเอง ต้องการให้มันอยู่ถาวรนั่นเอง คือปกปิดความจริงของมัน ไม่ให้เห็นตามเป็นจริง แต่กรรมฐานนั้น ท่านไม่ปิดท่านเปิดของจริงขึ้นมาให้เห็น พิจารณาของจริง มันปฏิกูลยังไงมันเปื่อยเน่ายังไง มันเป็นของไม่เที่ยงยังไงถ้ามันชัดโดยตนเอง นั่นจึงเรียกว่ากรรมฐาน พิจารณาที่ทีเดียว ไม่ให้พิจารณาส่งออกภายนอก แต่พิจารณาเห็นของจริงจะด้วย เห็นของจริงตามเป็นจริง เราคิดดูว่า ตัวของเรานะเป็นของจริงยังไง ว่าอสุภะปฏิกูลนะมันยังจริงไหม พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเอ็นกระดูกเนี่ยเป็นต้น โดยลำดับ หรือจะพิจารณาส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องพิจารณาโดยลำดับ ก็ได้เหมือนกัน พอได้เห็นชัดกันไปแล้วก็แล้วกัน สมมติว่า เราพิจารณาเฉพาะฟันของเราเนี่ย ของปฏิกูลโสโครกเราต้องแปลงต้อง นั้นทุกวี่ทุกวัน วันหนึ่งตั้งหลายหนหลายครั้ง ฟันนั้นของปฏิกูล มีมูลฟัน เกิดกลางอยู่นั่น แต่ว่าฟันมันก็มีประโยชน์ เคี้ยวอาหาร แหลกให้แหลกแล้วจึงค่อยกลืนลงไป เฉพาะฟันแห่งเดียวพิจารณาเฉพาะฟันแห่งเดียว อาหารของที่เราเคี้ยวลงไปนั้น คลุกเข้าด้วยน้ำลาย ถ้ามันมีน้ำลายก็กลืนไม่ได้ มีน้ำลายคลุกเข้าเขา เคี้ยวไปจนมันแหลกแล้ว ถ้าหากในขณะนั้น เราคายออกมา แล้วไม่สามารถที่จะเอาเข้าปากอีกต่อ อันนี้ก็แสดงว่าปฏิกูลแล้วนะ เขาน่าเกลียดแล้ว กลืนลงไปอ่ะ ถ้าอยู่ในลำไส้แต่แล้วยิ่งแล้วใหญ่ ไม่สามารถที่จะ เอาออกมาได้ ถ้าอยู่ในกระเพาะ เปื่อยเน่าไปกายไปเปื่อย ย่อยไปตาม สิ่งสารพัดทุกอย่างที่มันย่อยไป มันต้องไปตามประสาทไปตามเส้นเลือด ให้ไป บำรุงร่างกาย ทุกชิ้นทุกส่วน ตั้งแต่เส้นผมตลอดถึงเท้า เอาไว้ว่า เข้าไปแห่งไอทุกชิ้นทุกส่วน อาหารเข้าไปในที่เดียวนะ แต่มันจัดแจงแต่งเรื่องของมันมันแต่งไปเองตามเรื่องของมัน ไปหล่อเลี้ยงเราไม่ต้องคำนึงถึงมันหรอกเขาไปเข้าถึงกระเพาะแล้ว ส่วนเศษเหลือไปไหลลงไปตามลำไส้ ลำไส้ใหญ่ เป็นอุจจาระปัสสาวะ เป็นมูดเป็นคูด ยิ่งสกปรกใหญ่ เหม็นก็แสนเหม็น น่าเกลียดพึงกลัวพึงเกลียดพึง น่าเกลียดน่ากลัวที่สุด นั่นแหละเป็นเฉพาะอันเดียวเท่านั้นแหละ เราไม่ต้องพิจารณาให้เกิดปฏิภาคหรอก ปฏิภาคคือมันเป็นนิมิต พิจารณาอสุภะนี่ เดี๋ยวก็จิตรวมรูปลงไป เกิดเปื่อยเน่าเละออกไปหมดเลยอันนั้นเป็นปฏิภาค เขาเรียกว่าปฏิภาค เราพิจารณาอย่างที่ว่านี้ไม่ต้องเกิดปฏิภาคยาก เห็นชัดตามเป็นจริงเลย ภายนอกเราก็เห็น ภายในแล้วก็เห็น เรียกว่าญาณทัศนะ เห็นทั้งภายนอกภายใน ส่วนอื่นๆก็เหมือนกัน ค่อยพิจารณาเอง นั่นแหละเรียกว่าของปฏิกูล มันจะไม่ดีที่ไหนคนเรา พระพุทธเจ้าท่านเทศนาอุคลันตังปะคะลันตัง มีไถ่สองปาก คือว่ากรอกลงไปทั้งปากนี้แล้วก็ ไหลออกไปทั้งทวารเรียกว่าไถ่สองปาก ไหลอยู่ตลอดเวลา ทุกวี่ทุกวัน อุคลันตังปะคะลันตังท่านว่างั้น แล้วมีอะไรคนเรา มีไถ่สองปากเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเลยวัดตัว ไม่ดีอะไรค่ะนี้ เราเห็นชัดอย่างนี้เห็นตามเป็นจริงนี้เรียกว่าเห็น ของจริง เห็นอันนี้เรียกว่าเห็นด้วยสมาธิ จิตแน่วแน่ยังค่อยลงจึงค่อยเห็นลงได้ ถ้าจิตได้เป็นสมาธิ มันไม่เห็น ถ้าเห็นแต่ของสวยของงาม ของสกปรกเราไม่อยากเห็น ถ้าหากว่าจิตเป็นสมาธิเห็นตามเป็นจริงไม่มีสกปรกเลย เห็นตามเป็นจริงไม่มีสกปรก มันต้องเป็นอยู่อย่างนั้น จึงว่าโลก เห็นเป็นเรื่องโลกอันหนึ่งเห็นเป็นเรื่องธรรมอย่างหนึ่ง ถ้าจิตเป็นสมาธิเราเป็นธรรม ถ้าจิตจะเป็นสมาธิจะเป็นโลก เห็นของสดสวยงดงามไปทุกสิ่งทุกอย่างตกแต่ง มันไม่สวยก็ตกแต่งให้สวยไม่งามก็ตกแต่งให้งาม แท้ที่จริงตัวของเราไม่มีงามอะไรหรอกอันนี้สวยอะไรหรอก แต่เราเข้าใจว่ามันของสวยของงาม แล้วก็เขียนนั่นวาดนี่อะไรต่างๆตกแต่ง วาดคิ้ววาด ปากอะไรต่างๆไปตามเรื่องนั่นแหละ แต่งผี ไม่มีดีอะไรหรอก ตัวนี้เรียกว่าซากผี แต่งสดสวยงดงาม เหมือนกับเขาแต่งโลงผีน่ะ ทางภายนอกสวยสดงดงามแต่ทางในเหม็นหืนอยู่น่ะ มันตัวของเราก็เหมือนกันนะแต่งภายนอกก็ แต่งสดสวยงดงามทุกอย่าง ไม่อยากดูของไม่ดี แต่ภายในเหม็นหึงอยู่นั่น ให้เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้ แล้วจึงจะเกิดความสลดสังเวช เห็นตัวตนของเรานี่ เป็นของน่าเบื่อหน่าย เห็นอันนั้นเรียกว่าเห็นอสุภะ เห็นอนิจจังแล้วค่ะนี่เห็นทุกขังแล้วอนัตตาแล้วค่ะนี่ อย่างอธิบายเคยอธิบายฟังมาแล้ว ของไม่เที่ยง มันแปรปรวนไปทุกวันทุกวัน สิ่งทั้งปวงหมดในโลกนี้ไม่มีเที่ยงสักอย่างเดียว เที่ยงแท้ก็คือความตาย ทุกคนต้องตาย อะไรแต่งขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาแล้วเสื่อมในตัวอย่างคนเกิดขึ้นมาแล้ว วันหนึ่งก็ได้เสื่อมไปวันหนึ่งแล้ว2 วันก็เสื่อมไป2 วันแล้วเดือน2 เดือนก็เสื่อมไปแล้ว มันแก่ไป คือมันเสื่อมไป สิ่งวัตถุสิ่งของทั้งปวงหมดก็เหมือนกัน แล้วก็สร้างขึ้นมา เมื่อว่าทำสำเร็จเสื่อมไปแล้ว เสื่อมไปทุกวันทุกวัน ความข้อนั้นเห็นยาก ถ้าไม่พิจารณาเห็นยาก ก็สร้างอยู่ทั้งสำเร็จมันจะเสื่อมได้ไงมันหายมันลำบากด้วยยากอยู่เหมือนกัน สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมา นับวันได้จะเสื่อม เสร็จไม่เสร็จก็ต้องเสื่อม ทั้งที่เสื่อมมันนั้นให้สร้างให้ถ้ามันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเป็นบ้านเป็นเรือนก็ดี ที่สร้างขึ้นมานั้นมันเสื่อมแล้วนะของวัตถุที่ทำมันเสื่อมไปแล้ว ทำเสร็จแล้วก็เสื่อมไป อย่างว่าบ้านเรือนของเราทำอย่างเงี้ย พอเสร็จแล้วก็เสื่อมไป เสื่อมไปทีละน้อยละน้อย เดือนหนึ่งปีหนึ่งเสื่อมไปโดยลำดับ ถ้าไม่เสื่อม100 ปี200 ปีมันจะถาวรมั่นคงอย่างสิ อันนี้มันเสื่อมมันยังค่อยชำรุดทรุดโทรม นั่นแหละปานนั้นเราจะค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นความทรุดโทรมของมัน นั่นเรียกว่าของไม่เที่ยง ตัวของเราก็เหมือนกัน แก่วันแก่เดือนแก่ปีโดยลำดับไป ถ้าหากว่า ยังหนุ่มยังวัยอยู่ ก็เข้าใจว่าตนไม่มีเสื่อม จนแก่เฒ่ามาชำรุดทรุดโทรม แข้งขาอวัยวะทุกชิ้นส่วน ปวดเมื่อย เจ็บโน่นเจ็บนี่อะไรต่างๆจึงค่อยรู้สึกว่า เสื่อมไปแล้ว มันเสื่อมไปโดยลำดับ แต่ไม่ทันรู้ตัว เพราะมันมี พลังเพียงพอที่จะต้านทานต่อสู้ สิ่งแวดล้อม ที่มัน เสื่อมไปนั่นน่ะอันมันเสื่อมไปนั่นน่ะ เสื่อมไปทุกวันทุกวันนั่นคือทุกข์ เสื่อมไปทุกนาทีวินาทีนั่นคือทุกข์ นั่นแหละเป็นทุกข์ ทุกข์ของเราเห็นนั่นเนี่ยเพียงว่า จน เจ็บหนักข้างใหญ่กระทั่ง นอนกับเสื่อกับหมอนยังเคยรู้จักว่าทุกข์ วิเจ็บปวดอะไรต่างๆหลายอย่างหลายเรื่อง จนลุกไม่ได้ จึงค่อยว่าทุกข์ อันนั้นทุกข์เป็นบางครั้งบางคราวทุกข์ใหญ่ อันทุกข์ทุกวันนี่น่ะ อันนั้นมันความเสื่อมมันทนไม่ได้นั่นแหละคือความทุกข์ ทนอยู่ไม่ได้เลยนั่นเรียกว่าทุกข์ มันแปรปรวนไปแล้ว มันเรียกว่าทุกข์อนิจจังทุกขังอะไรนั้น อนัตตาแล้วค่ะนี่ ไม่มีสาระอะไรเลย เราหาสาระไม่ได้ จะพูดถึงเรื่อง อวัยวะทุกชิ้นส่วนก็ไม่มีสาระอะไรเลย เช่นแขนขาอวัยวะ ร่างกายทั้งนี้ ไม่มีสาระอะไรสักนิดเดียวมีแต่เสื่อมไปชำรุดไปทรุดโทรมไปโดยลำดับ แล้วเกิดขึ้นมา ครองร่างกายนี้ร่างกายนี้ค่อยเสื่อมหมดไปหมดไปแต่จิตใจยัง ไม่เสื่อม เราใช้จิตใจนะมาใช้ของคนนี้แหละ อายตนะทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราใช้ได้ในเมื่อ มันมีเจ้าของอยู่ คือจิต ถ้าหากจิตไม่มีแล้วใช้ไม่ได้ ของอันนี้หมดเรื่อง อันนั้นจึงว่าไม่มีสาระ แต่หากผู้ ปฏิบัติแล้ว อบรมจิตใจให้แน่วแน่เต็มที่แล้ว ไม่ใช่เห็นอย่างนั้น เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่เห็นอย่างนั้น ต้องเห็นอนัตตาก่อน ตัวนี้สาระเลย มันต้องเห็นชัดความเป็นอนัตตาก่อน มันกลับกัน แต่กันอันเดียวกันนั่นแหละ ถ้าเห็นอย่างหนึ่งก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นอย่างหนึ่งก็เห็นอนัตตาซะก่อน เพราะผู้ภาวนาแล้วต้องเห็นอนัตตาซะก่อน นั่นก็อนิจจังทุกขัง ทั้งสามอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละเห็นอะไรก็เอาเถอะ เห็นเหมือนกันนะแต่ความชัดของผู้ปฏิบัติตรงเห็นอนัตตาซะก่อน ความไม่เที่ยงเป็นทุกอย่างนี้แหละคนเรา ผู้ที่ตั้งใจพิจารณาอย่างนี้ เห็นเฉพาะในกายของตนอย่างนี้ เรียกว่ากรรมฐาน ในภาษาพุทธศาสนาเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานอันนี้ ทำแน่วแน่เต็มที่จนกระทั่งหลุดพ้นจาก ทุกข์ได้ไม่เหมือนกรรมฐานทั้งโลก กรรมฐานทั้งโลกประกอบการงานต่างๆเฉพาะนั้นให้สำเร็จไปได้เพราะเหตุที่จิตแน่วแน่เต็มเพราะเหตุที่จิตตั้งมั่นในเรื่องนั้นแต่เป็นของภายนอก ของภายนอกมันมีที่สิ้นสุดสักทีทำไปเถิดทำไปเท่าไหร่ก็ทำไปเถิด มีปรุงไม่แต่งไปเรื่อยไป แต่ว่ากรรมฐานทางพุทธศาสนานั้น ทำที่สุดให้ถึงที่สุดได้ ถึงที่สุดได้ไง เราทำถึงจิต เข้าถึงจิตแล้วมันถึงที่สุดทั้งนั้นอ่ะ ทั้งของนั้นทิ้งหมด มันเข้าถึงจิตจะถึงที่สุดทั้งหมด คือเห็นจิตของตน ว่าใครเป็นคนทำ จิตเป็นคนทำ ใครเป็นคนปรุงคนแต่งจิตเป็นคนปรุงคนแต่ง ใครเป็นกิเลสก็จิตได้เป็นกิเลส ใครละอะไรก็จิตนั่นละละกิเลส ละกิเลสก็หมดไม่มีกิเลสก็หมดเรื่องเลย ที่เราอยู่นี่อยู่โดยกิเลส ประกอบด้วยกิเลสทั้งนั้น เพลิดเพลินมัวเมาลุ่มหลงทั้งหลาย อยู่ด้วยกิเลสทั้งหมด เมื่ออยู่ในกิเลสเนี่ยจึงมันมีที่สิ้นที่สุด ครั้นเมื่อเห็นกิเลสเนี่ย ละกิเลสก็หมดเรื่อง สิ้นสุดเท่านั้นแหละ เราตั้งใจทำกรรมฐาน อย่าเด้งกรรมถอกมันไถไป ถลอกถลายไปไม่ได้ ทำให้แน่วแน่เต็มที่ ทอดธุระทุกสิ่งทุกประการที่กังวลเกี่ยวข้องหมดทุกสิ่ง ให้มันยังเหลือแต่กรรมฐานอันเดียว เชื่อมั่นในกรรมฐานของตน ที่ตนบริกรรมอย่างนั้น แต่บริกรรมพุทโธพุทโธก็เชื่อในพุทโธนั้น แต่อานาปานสติก็เชื่อในนั้นน่ะ อย่าไปทิ้ง ให้แน่วแน่เต็มที่ อย่าไปถลอกถลายไป เดี๋ยวอยากไปอยากได้โน่นอยากได้นี่ มันไม่ได้เรื่องอันนั้น ถ้าจิตแน่วแน่เต็มที่วางแล้ว แน่วแน่เต็มที่มันก็วางหมดทั้งสิ มันจะมีอะไรเหลือ มันยังเหลือแต่จิตกับสมาธิกับพุทโธเท่านั้น อันนี้ถลอกถลายอยู่มัน ส่งโน้นส่งนี้ ไปคิดถึงโน้นถึงนี้มันก็ไม่เป็นสมาธิสักทีแล้ว มันจะเป็นกรรมฐานได้ยังไง กรรมฐานเราจิตแน่วแน่ที่แต่ก่อน สิ่งทั้งปวงหมด ไม่ลงอันเดียวแต่ไอ้ลงอันเดียวซะก่อนมันยังค่อย เป็นต่อไป ถ้าไม่ลงอันเดียวแล้วไม่มี ที่จะเป็นไปได้หรอก เรื่องอื่นก็หมดเหมือนกันนั่นแหละ อย่างการ อาชีพมันต้องมีตัวซะก่อน ทำการทำงานมันต้องมีตัวคือตนของเรานี่แหละคือ ตัวของเราก็คือจิตของเรานั่นแหละ ถ้าไม่มีแล้วก็ทำอาการทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น มันต้องเกิดจากจิตอันเดียวแต่ก่อน เดี๋ยวนี้จิตเราไม่รู้สิ จิตคือยังไง มันตั้งอยู่ตรงไหนไม่รู้เรื่อง ก็เพราะเหตุที่ไม่วางนั่นเองไม่วางสิ่งทั้งปวงหมด มันเป็นสมาเป็นกรรมฐานแล้ว วางหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรค่ะนี่ ความว่างความวางความปล่อยวางกันน่ะ มันว่างกันน่ะความว่างนั่นแหละคือผู้รู้ว่าว่างนั่นแหละ คือตัวจิต จนมันถึงความว่างซะก่อนมันยังค่อยเห็นจิต ความปล่อยวางความว่างนั่นแหละรู้ว่าว่างนะคือตัวจิตนะ ไปงมหาแต่จิต ท่านผู้ไปงมหานั่นแหละเป็นตัวจิตนั่นไม่หาผู้งมหา ไปหางมได้ที่อื่นผู้งมมันไม่เห็นตัวผู้งมมัน ก็ไม่เห็นจิตเลยสิ ทำกรรมฐานให้มันแน่วแน่เต็มที่ จึงจะเห็นตัวจิต อันนี้อธิบายให้ฟังเท่านี้แหละให้ทำตั้งใจทำต่อ